หารส่วนตำบลโนนธาตุท่านรองประธานสภาท่านรองนายกทั้งสองท่านท่านเลขานุการนายก ท่านผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร ท่านสอบต ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โนนธาตุ ท่านรองผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนธาตุซึ่งวันนี้ท่านก็มาเป็นเกียรติและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ครับท่านท่านสอบต ท่านเจ้าหน้าที่ และ พ่อแม่พี่น้อง ชาวตำบลโนนธาตุทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้าน ที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับ เมื่อนี้เขาบรรยากาศ เพราะว่าการแจกผ้าห่มนั่นหลายๆปีมา ใกล้จะเหมือนหนาวแล้วยังได้แจก ปีนี้ เอาปีที่แล้ว ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุของเรานี่ แจก ผ้าห่มป้องกันภัยหนาววันที่หนึ่ง ธันวาคม แต่ว่ามาปีนี้ อยากซ่าอีกนิดนึง แต่ว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเนี่ยก็ได้เตรียมผ้าห่มมาตั้งสามอาทิตย์แล้วผ้าห่มที่เตรียมมานี่ก็สามร้อยกว่าผืนสำหรับ ชาวตำบลโนนธาตุของเฮาทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้าน พ่อแม่พี่น้องครับ แต่ละปี องค์การบริหารส่วนตำบลของเฮานี่ ได้ทำการแจกผ้าห่มให้กับพ่อแม่พี่น้องปีละสามร้อย สามร้อยกว่าผืน ที่นี่ ถ้ามาเขียนเป็นครัวเฮือน ในตำบลเฮานี่มีอยู่ พันกว่า ครัวเรือน สามร้อยกว่าผืนนี่แค่หนึ่งในสามเท่านั้นแต่ละปีนี่ที่ได้ ประมาณหนึ่งในสามของครัวเรือน ที่มีอยู่พันกว่าครัวเรือนพี่น้องครับ ผู้ว่าท่านใด ปีนี้ ปีหน้า ก็พัดเปลี่ยนกันมาเอา เมื่อนี้ ผมให้เจ้าหน้าที่เตรียมเก้าอี้ไว้ ประมาณสามร้อย เศษเศษ ตอนแรก ผมมาเบิ่งแล้วนี่ นั่งบ่เต็ม เหลือเกือบครึ่งเก้าอี้เหลือเป็นร้อยผมคิดว่า อบตเฮาแจกทุกปีทุกปีไปนี่ ผมแม่พี่น้องคือที่พ่อเราที่บ่อยากมาเอาผ้าห่มไปปีนี้ ถามไปถามมาว่า บางคนก็ติดภารกิจ ต้องไปจำนองประท้วนเขาบางคนก็ไปหาหมอเนี่ยเพราะว่าอากาศหนาวผู้เฒ่าผู้แก่ผู้รักผู้ใหญ่ กับบ่ค่อยสบายว่าซั่น กล้าบ่เป็นหยัง เพราะว่าคนเฮาเนี่ย มีธุระปะปังมีภารกิจบ่ตรงกัน บ่ตรงกัน ผมก็คิดว่า เมื่อวันที่สิบหกเนี่ย สามร้อยกว่าท่านนี่คิดว่าที่เข้ามาเกือบหมด พี่น้องครับคนสามร้อยกว่านี่ที่ว่างบ่คือกัน ที่นี่ผมก็ถามไปแล้วว่า บางคนเนี่ยมารับแทนได้บ่ อย่างท่านเลขาของผมกล่าวไปแล้วครับ ปีที่แล้วนี่มารับแทนกันรับไปแล้ว เส้นซื้อเอาไปแล้วพอถึงมือผู้มีซื้อหลัก ก็เลยเป็นปัญหาโต๊ะของมาหาองค์การบริหารส่วนตำบลมาถามว่าท่านนายก ประกาศมีชื่อท่านไหนคนไปรับแทนแล้วของมงคือบ่หอดบ่ถึงท่านมาเบิ่งรายชื่อผู้นั้นรับไปแบบนี้ ถามไปถามมาก็ไม่ได้รับ ปีนี้ผมก็เลยบอกว่าตัดปัญหาก็คือถ้าในครอบครัว ถ้าคนในครอบครัว ไผมีชื่อแล้วคนในครอบครัวมารับแทนให้บอกเจ้าหน้าที่เพื่อว่าเป็น ครัวเรือนเดียวกันครอบครัวเดียวกัน ถ้าเป็นผู้รับแทนคนอื่นโดยคนละครัวเรือนเนี่ยผมที่ให้ผู้นำหมู่บ้านบ่ว่าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ซอยหรือ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคือสอบต มารับไปแทน ถ้าว่ากันนี้ก็คืออยากให้เจ้าตัวนี่มารับเอากับเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยคือเงินเบี้ยยังชีพคือกัน เบี้ยยังชีพช่วงหลังๆมาสิมีปัญหาอยู่บ้านหนึ่ง บ้านหนึ่ง คนมารับแทนน่ะ เอาไปหักหนี้ เอาไปหักหนี้ คนที่มีซื้อรับกับก็ได้ ปัญหาไม่ได้มาเกิดก็อบต เพราะฉะนั้นผมที่ตัดปัญหานี่ ตัดปัญหานี่ ก็ขอแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบกันว่าบ่แม่นทั้งนายกบ่แม่นทั้งเจ้าหน้าที่อบต จู้จี้รับไล่หรอกแต่ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นเขาก็อยากแก้ไขในจุดนั้น ให้มันดีขึ้นให้มันเรียบร้อยขึ้น บ่อยากให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นคือไผมีสื่อ สมควรจะได้รับก็ให้ผู้นั้นได้รับได้ฮอดได้ถึงมือ บ่แม่นว่ารับไปแล้วแล้วก็บ่ถึงมือผู้ที่มีสื่อปีต่อไปผู้ที่มีสื่อแล้วแต่ว่าบ่ได้รับแต่บ่มีรายชื่อเขามารับทางของอบตเขาอีกในปีต่อไป ครับก็ขอกราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านได้เข้าใจในจุดนี้ ครับ พี่น้องครับ ปีนี้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุหาแนวป้องกันภัยหนาว แต่ว่าอุทกภัยหรือภัยน้ำท่วม ปีนี้ตำบลเฮา หรืออำเภอหนองสองห้องรู้สึกว่าปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่ แต่ว่า ประเทศของเฮาเนี่ย เกี่ยวกับอุทกภัย เกือบเทืองประเทศ มีสิบกว่าสามสิบจังหวัดโดนน้ำท่วม บางจังหวัด เช่น ในกรุงเทพ กระลอกกรุงเทพเพื่อรับปริมณฑล น้ำก็ยังท่วมยังขังอยู่เป็นสองเดือนสามเดือน ลูกหลานของพวกเขาที่ไปเหตุงานอยู่ในจังหวัดที่น้ำท่วมเดี๋ยวนี้ก็กลับขึ้นมาหนีน้ำขึ้นมา มาอยู่กับครอบครัวทั้งบ้านก็พอท่านได้สามารถลงไปเหตุเบียกเหตุงานเด็กที่เราอยู่ หลายๆจังหวัด เด็กน้อยที่ตกงาน เขาคาดหวังว่าลูกเต้าของเขาเนี่ยลงไปเหตุเบียกเหตุงานอยู่บริษัท ของต่างจังหวัด ของกรุงเทพ ของปริมณฑลของระยองของชลบุรี ดีว่า ทางภาคตะวันออกชลบุรีระยอง บ่เกิดภัยน้ำท่วมแต่ว่า ก็มีผลกระทบคือกัน เพราะว่าโรงงานหลายๆโรงงานอยู่แถวน้ำบ่ท่วมแถวตะวันออกคือชลบุรีระยองนั่น ต้องอาศัยอะไรอะไรอุปกรณ์ที่ไปประกอบนั่นอยู่แถวเขตทางอยุธยาทางปทุมธานี ทางบางหน้ารอบๆกรุงเทพนั่น อาศัย อุปกรณ์พวกนี้ไปป้อนโรงงานที่ที่ประกอบเป็นวัตถุเอียงขึ้นมา กระทบกันหมดเลยเพราะฉะนั้น ดีหนึ่งว่า ปีนี้ บ้านเฮาฝนฟ้า กระส่งให้ฝนฟ้าอำนวยให้ข้าวน้ำก็ได้ราคาดีประกันราคาไว้ยี่สิบบาทบางท่านเอาไปประท้วนก็ได้เต็มยี่สิบบางท่านก็ได้สิบแปดสิบเก้า ครับก็ดีใจน้ำก็ดีใจน้ำแต่ว่าเห็นว่าเขาราคาดีก็อย่าไปเฝ้าขายเหมือนหลายล่ะ เอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน ที่เงาะ บางเทียเนี่ย เกิดไผโชคร้าย ตกงาน ผมก็บ่มั่นใจว่า บริษัทหรือโรงงาน ที่โดน น้ำท่วมนั่น เขาที่จ้างลูกหลานเขาคือเกาวอ ถ้าเขาว่าจ้าง เขาก็ชดเชยตามระเบียบ ของทางการนะเงินชดเชยนี่เป็นยังไงครับ มันจะเป็นเงินก้อน สมควรเกิดอยู่แต่ว่า ณปัจจุบันนี้ใส่ว่าโดนใส่ว่าโดนมันก็เหมือนพอเหมือนแล้วเขาบ่มีงานรองรับเขาบ่มีเงินเดือนต่อไป ช่วงนั้นแหละเขาสิลำบาก ก็อยากจะฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่ขายเขาขายน้ำเห็นว่าราคาดีก็เพื่อเพื่อไว้น้ำแน่เพื่อลูกหลานเฮา พี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณทางทางท่านผู้นำตำบลคือท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านช่วยแพทย์สารวัตร แล้วก็ท่านท่านท่านสอบต ที่เป็น กำลังหลักสำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบลเพราะว่าถ้ามีเวียกมีงานเกี่ยวกับ ที่เรียกมวลชนของบ้านสิปั๊บทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลก็มีหนังสือไปหาทางท่านผู้นำแต่ละหมู่บ้านไปหาทางสอบต ให้ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ย ได้รับรู้ได้รับทราบอย่างเช่นมื้อนี้ครับสามร้อยกว่าคนสามร้อยกว่าท่านเนี่ยถ้าสมมติว่าให้เจ้าหน้าที่ไปเดินบอกไปนั่งบอกสิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ยก็คงสิลำบากก็คงสิลำบาก ก็ได้ ทั้งท่านผู้นำนี่ล่ะ ที่เป็นกำลังหลักเป็นกำลังหลักในการประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบครับผมก็ไม่อยากที่เสียเวลาโดน เพราะว่า บางท่าน หลังจากรับของเรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่นี่ ภารกิจ ไปต่ออยู่ตรงนี้ การแจกผ้าห่ม งวดนี้สิบ่เห็นคือผู้ปี ผู้ปีนี่คือแต่ละหมู่บ้าน ที่ยางออกมาขนามาครับมารับผ้าห่ม ปีนี้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเฮานี่ที่ให้ทั้งผู้นำทั้งสบตทั้งเจ้าหน้าที่เอาไปให้อยู่กับเก้าอี้เลยบ่ต้องย่างมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว ทั้งท่านปลัดเพิ่นที่เก็บภาพ เอาไปออกเว็บไซต์ของเพิ่นของอบต ลูกหลานของเฮาที่อยู่ต่างจังหวัดเขาก็เข้าไปเปิดดูเขาก็รู้ว่าเออ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุของเฮานี่ ทำการป้องกันภัยหนาวแจกผ้าห่มให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ในสิบเอ็ดหมู่บ้านตำบลโนนธาตุเฮาครับเพราะฉะนั้นก็ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผมก็ที่ เปิดโครงการครับ ป้องกันภัยหนาว ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ